สวัสดีค่ะ คีโตง่ายๆ by น้าแจงมาพร้อมกับหอยทอดคีโต2สูตรค่ะ น้าแจงได้สำรวจความคิดเห็นของน้องๆหลานๆแล้วนะคะว่าชอบทานหอยทอดคีโตแบบไหน ปรากฏว่าเสียงแตกออกเป็น2ฝ่ายค่ะ บางคนก็ชอบแป้งมะพร้าวผสมกับไข่เป็ด แต่บางคนก็ชอบแบบแป้งมะพร้าวผสมกับไซเลี่ยมฮัสก์นะคะ น้าแจงไม่รอช้าค่ะ รีบสาธิตให้ดูทั้ง2สูตรเลยนะคะ แต่โดยส่วนตัวของน้าแจงชอบแบบที่ผสมไซเลี่ยมฮัสก์นะคะ เราไปทำกันเลยค่ะ เริ่มที่สูตรไข่เป็ดก่อนนะคะน้าแจงใช้ไข่เป็ด1ฟอง แป้งมะพร้าวครึ่งช้อนโต๊ะ ผสมกับน้ำเปล่าอีก1/3ถ้วย แล้วปรุงรสด้วยดอกเกลือกับพริกไทยค่ะ คนผสมให้เข้ากันก่อน แล้วจึงใส่หอยแมลงภู่200 กรัม พร้อมกับต้นหอมซอยลงไป คนผสมให้เข้ากันสักครู่ ให้แป้งมะพร้าวได้ซับน้ำเต็มที่ก่อนนะคะ ตั้งกระทะพร้อมน้ำมันให้ร้อนจัดด้วยไฟกลางค่ะ น้าแจงใช้น้ำมันมะพร้าว แล้วใส่ส่วนผสมหอยทอดลงไป เกลี่ยให้หอยกระจายตัว แนบกับกระทะทุกตัวนะคะ อย่าให้ซ้อนทับกันค่ะ ปล่อยไว้สักครู่ กะประมาณว่าอีกฝั่งหนึ่งสุกเหลืองแล้วนะคะ ก็ใส่ไข่ไก่ที่ตีแล้วลงไปกระจายให้ทั่วๆ ของน้าแจงเป็นไข่ขนาดเล็ก ก็เลยใส่ไป2ฟองค่ะ จากนั้นก็พลิกกลับด้านนะคะ พลิกกลับไม่ได้ทั้งหมดหรอกค่ะ เราก็แค่แบ่งออกเป็นส่วนๆ แล้วค่อยพลิกค่ะ เช็คดูว่าได้ความเหลืองกรอบตามที่ต้องการแล้ว ก็เกลี่ยหอยทอดไว้ข้างกระทะก่อนนะคะ แล้วเร่งไฟแรง ใส่น้ำมันเพิ่มนิดนึง ตามด้วยกระเทียมสับสักเล็กน้อย แล้วก็ถั่วงอกค่ะ มากน้อยตามชอบเลยนะคะ แล้วถ้าใครมีน้ำปลาหรือซอสที่ไว้วางใจ ก็ใส่ลงไปได้เลยนะคะ ผัดถั่วงอกไปมาสักเล็กน้อย ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วค่ะ ตักใส่จานได้เลยนะคะ ในสูตรที่2นี้ ใช้ไซเลี่ยมฮัสก์ครึ่งช้อนโต๊ะพูนๆกับแป้งมะพร้าวอีกครึ่งช้อนโต๊ะพูนๆแล้วเหยาะแซนแทนกัมไปนิดนึง ผสมกับน้ำอีกครึ่งถ้วยตวงค่ะ ทั้งแป้งและน้ำจะมากกว่าสูตรแรกนะคะ เมื่อผสมแล้วจะเป็นเหมือนเจลหรือว่าวุ้นอ่อนๆนะคะ ปรุงรสด้วยดอกเกลือกับพริกไทยนะคะ เมื่อผสมกับหอยแมลงภู่และต้นหอมซอยแล้ว ก็นำลงทอดด้วยขั้นตอนและวิธีการเดียวกันกับสูตรแรกเลยค่ะ แต่ว่าในขั้นตอนของการกลับพลิกด้าน จะทำได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันเท่ากับสูตรแรกนะคะ จะมีความนุ่มนิ่มกว่า ทำให้แตกกระจายได้มากกว่าค่ะ น้าแจงใช้หอยแมลงภู่ 200 กรัม และไข่ไก่อีก 2 ฟองเท่ากับสูตรแรกค่ะ เมื่อทำเสร็จแล้วก็รับประทานกับซอสพริกคีโตที่เคยนำเสนอไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะวางลิงก์ไว้ให้ข้างล่าง และจะขึ้นไว้ท้ายวิดีโอด้วยค่ะ น้าแจงตั้งใจสาธิตทั้งสองสูตร เผื่อไว้เป็นตัวเลือกตามความชอบของแต่ละคน หรือตามวัตถุดิบที่มีนะคะ สัดส่วนของส่วนผสมไม่ตายตัวค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบแป้งหนาบางแค่ไหน แล้วก็ขึ้นอยู่กับปริมาณหอยด้วยนะคะ รสชาติและรสสัมผัสใกล้เคียงหอยทอดปกติค่ะ แต่ถ้าจะให้เหมือนเป๊ะเลย ก็คงจะยังไม่ใช่นะคะ ขอขอบพระคุณสำหรับการรับชมทุกวิวเลยนะคะ ถ้าเห็นว่าวิดีโอนี้พอจะเป็นประโยชน์อยู่บ้างกับชาวคีโต ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วอยากขอกำลังใจ สนับสนุนน้าแจงง่ายๆ ด้วยการไม่ skip ad นะคะ ขอให้มีสุขภาพดีค่ะ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ